ครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับช่องพิมพา ชาแนลนะครับ พี่น้อง ครับพี่น้องเบิ่งสมุนไพรนะครับ ที่ใกล้โตนะครับ พี่น้องเจ็บแข้งเจ็บขานะครับ ปวดตามกล้ามเนื้อ หรือว่ากระดูกทับเส้นนะครับ พี่น้องก็หามากินได้นะครับ นี่คือสมุนไพรที่ใกล้โตนะครับ เอาไปดองเหล้านะครับ หรือผสมน้ำผึ้งนะครับ กิน 5 วันนะครับ หาย ซึ่งเป็นสมุนไพรที่ดีนะครับ พี่น้อง อยู่ใกล้ตัวของพี่น้องก็หามากินนะครับ ผู้ที่เจ็บปวด
ใส่เหล้านำได้เฒ่า ดองใส่เหล้าพร้อมได้เลย
แข้งปวดขานะครับ ก็เอาไปดองเหล้านะครับ กินนะครับ ก็จะหายดีนะครับ นี่ก็คือสมุนไพรใกล้ตัวนะครับ ถ้าบ้านเฮาเอิ้นนะครับ ก็ผักเสี้ยนผีละครับ พี่น้อง ก็คงสิหากันได้ง่ายๆนะครับ ก็ไปหากินหาใช้กันนะครับ บางครั้งเฮาก็พึ่งพาหมอนะครับ ก็บ่หายนะครับ เฮาก็อาศัยสมุนไพรแผนโบราณเฮาใช้หายก็มีนะครับ นี่คือเป็นสมุนไพรที่ใกล้ตัวแล้วครับ พี่น้อง ก็หาใช้กันนะครับ